สวัสดี เดี๋ยวสัญญาว่าจะพาวิสบารับสายแน่นอน วันนี้อยู่กับน้องๆวงวิส
เล่นอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดไง การไปไกลกว่าเพื่อนกัน
สวัสดีค่ะ
พวกเรา one two three four
This
ไม่เหมือนเป็นวิสเหมือนกันเลยอ่ะแบบ
วิทอะไรวิทอะไร
วิดพื้น
สวัสดีค่ะ ชื่อทารานะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะอะตอมค่ะ
เลิศ
สวัสดีค่ะซอนญ่าค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้าค่ะ
เอ อ
สวัสดีค่ะ Cheers ค่ะ
จะบอกว่าเห็นชื่อเพลงเล่นไม่คิด ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะลูก
Thoughtless ค่ะ Thoughtless
ตูตูเพลงนี้เล่นไม่คิด เพลงเศร้าหรือเพลงช้า
คือเพลงนี้มันเป็นเพลงแบบ ถือว่าเป็นเพลงช้า หูแตก
ช้า
หูแตกไหม
ไม่
แตก
แตกกว่านี้
แต่ฉันคอแตกนะเพลงเนี้ย
ฉันก็แตก
medium medium เหรอ
ใช่เป็นกลาง
อ๋อเมื่อกี้แอบไปแบบว่าอ่านเขาเรียกว่าอะไรนะ ชีตข้อมูลใช่ปะอ่านแล้วมันมีความเหมือนกับเพลง PERSES เหมือนกันนะหมายถึงว่าแบบใช่ไหม
ๆ มันเป็นโลกคู่ขนาน
เออยังเอ้า
อุ้ยเอาไว้
เนี่ย
เดี๋ยวนะพูดไปเรื่อยค่ะเมื่อกี้ตกใจ
ของเรามันอาจจะแบบเกิดมาอีกฝั่งหนึ่งแบบเป็น feel แบบอุ้ยเรารู้สึกว่าเขาเล่นไม่คิดส่วนฝั่งนู้นอะก็รู้สึกเหมือนกันว่าเป็นคนใกล้ที่คิดไกล
เออ
เหมือนแอบขายด้วย
ใช่
โอเค เป็นแบบเด็กที่เติบโตมาในแกดเชื่อมโยง
อ่าถูก
มันก็เชื่อมโยงกันได้อยู่ ไม่แต่ว่าจริงๆคืออ่านเนื้อหาอะรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้น่าจะเป็นอีกเพลงที่แบบน่าสนใจ
อุ้ย
เออ
น่าสนใจ
งั้นเราไปดูกันก่อนไหมเดี๋ยวค่อยกลับมาคุย
ได้
เออเอออ่ะไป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 ดูกันเลย
พวกหนูก็ตื่นเต้นนะพวกหนูดูไปรอบเดียวตอนนี้
โอ้เป็นแบบว้าวบอสเหรอบอส
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
ผู้ชายแบบชวนผู้ชายมาบ้านเหรอ
ไม่เราไปบ้านเขา
เอาเหรอ
โอ้โหเลิศ
มาแล้วมาแล้ว
เอาจริงนะฟอสเกือบชนเพดานแล้วดูหัวเกือบชนเพดานแล้ว
เป็นไรมากไหมต้องเข้ามาใกล้อย่าง
เพลงเพราะ
ชอบทำตา
เพลงเพราะ
ชอบเล่นตาลอดเป็นอะไรทำไมต้องยอมทุกวันชอบพูดอะไรที่ทำให้ฉันคิด
อุ้ย
อุ้ยเธอมี lip sync เหรอ
ชอบทำอะไรที่
เพิ่งรู้
มีความหมาย
ไม่รู้สิถ่ายคนสุดท้าย
ว้าว เขินมาก
มาละ I love you อย่าพูดไปจะไม่ได้หมายความ
แก้มเลยแก้มเลย
แล้วเธอไปเลอะอะไรตรงนั้นก่อน เออ
อุ้ยอุ้ย
ว้าว อ่ะเล่นเกม
อุ้ยเพลงดีนะ
ไปไกลกว่าเพื่อนกัน
อุ้ยเพลงดีนะ
แต่ฉันคิดทุกคำแต่มันรู้สึกแล้ว
ไม่
เออ
Dare
ว้าว
แกเกินเกินไป
ตื่นเต้นนะมองไม่เห็นอ่ะ
จริง
ว้าว
สวย
moment เกิน
ใครเลือกเพลง MV อ่ะเลิศเลิศ
ว้าย
แรป
พันเวอร์
มาแล้วสองแล้วหนึ่ง
โอ๊ยเข้ามาได้ไงอ่ะ
เขาวาร์ปเข้ามาฟังหน่อย
โอ้โห
ไกลมาก
ฟอร์ดก็แบบ
เพลงแห่งชาติ
จะไม่ได้หมายความ
ขับซีมาละเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมแบบต้องแบบสายโทรศัพท์
เอาเหรอ
วาย
โหพุ่งนะพุ่งนะ
เออเออเกมต้องตาเวอร์
น้องผมน้องผม
จับผู้หญิงจับผู้หญิง
นั่น
ภาพสวยมาก โอ้โห
เต้นแล้วเต้น
อุ้ยดีอ่ะ
โปรแกรมเลิศนะอ่ะอ่ะ
ลบลบลูก
สิ่งหน่อยเออ
นี่ถ่ายเองใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมคะถือถ่ายเลย
ว้าวนี่เหรอที่บอกว่าคอแตก
คอแตก
ว้าว
เออว้าวซ้อมก่อน
ว้าว
damage แรงนะจ๊ะน้องฟอร์ด
พูดอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดทุกคำ
ก็อะไรไม่คิดแต่ว่าฉัน
คิดทุกคำ
โอ้เขาก็เต้นเหมือนกัน
ไหนก็มีใจเหมือนกัน
ไหนยังไม่เห็นเต้นเลยท้าให้ฟอร์ดออกมาเต้น ฟอร์ดต้องเต้นแล้วเพลงเนี้ย
พูดอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดทุก
เออ
มันรู้สึกแล้วไง
เฮ้ยเพลงนี้พอ
ว้าย
ขอบคุณค่ะโอ้ยหนูชอบ
เพลงนี้พอ
ถ้าสมัยยังเป็นมัธยมอยู่เอาไปใช้ได้เลยนะ
อันนี้นี่แบบ
ตอนนี้
นี่ว่านี่
ก็ใช้ได้นะ
นี่ชอบที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่สามเพลงมา
ดีใจ
รู้สึกว่าแบบเพลงมันแบบน่าจะต้องเปิดฟังอีกหลายๆรอบอ่ะเออเพราะว่าชอบชอบแบบอะไรแบบเนี้ยแบบฟังง่ายๆ แล้วก็แล้วแล้วเนื้อหาเพลงอ่ะพี่ว่าเข้าเข้าถึง
เข้าถึงง่าย
อะไรอย่างงี้แล้วแล้วมี meaning คือแบบว่าเฮ้ยแบบบางทีแบบเล่นอะไรกับฉันแบบเธอพูดมาเหมือนฉันไม่คิดแต่ว่าจริงๆฉันคิดทุกคำมันมันดีมันดีมันดีเออพี่กิมเป็นไงบ้างอ่ะฟังครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ท่อนฉันว่าท่อนฮุกมันติดหูมันเล่นเล่นอะไรไม่คิดแต่ว่าจริงๆอ่ะมันมันก็คิดทุกคำนะว่าผู้ชายแบบว่ามาเล่นอะไร
เธอเคยโดนไหมอ่ะ
โอ้โหเยอะแยะ
ว้าว
ยังไงยังไงสมมติว่าแบบเขาพูดคำอะไรออกมาแล้วถึง
เฮ้ยอยากกินของหวานอ่ะ
เฮ้ยเรา
เราก็เลยคิดว่า
เราเป็นของหวาน หรือว่ายังไง
ไปกินเป็นเพื่อนหน่อย
อ๋อ
เป็นเพื่อนไงเล่นอะไรไม่คิด
แล้วแล้วเด็กๆอ่ะทั้งห้าคนเคยมีแบบเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหม
วาย
มันถ้ามันไม่เกี่ยวกับความรักได้ไหมคะ
ได้เอาเรื่องอื่นก็ได้
หนูอ่ะมีอยู่เรื่องนึง คือหนูอ่ะประมาณสองสามขวบอะค่ะพี่หนูอะจำได้ว่าแม่
กระโดดหรือว่าอะไร
แม่บอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ตรงนั้นอ่ะอย่าเอาขาไปโดนท่อนะมันร้อน
ห
หนูเออแล้วทีเนี้ยหนูไม่เชื่อมันร้อนหนูก็เลยเอาขาตัวเองไปจี้เล่นอย่างเงี้ย
โอ้โหนักเลงซะด้วย
ใช่เราเนื้อติดเลยพี่ทุกวันนี้เป็นแผลเป็นอยู่ตรงเนี้ยแบบโดนท่อเล่นไม่คิดค่ะ
เล่นเป็นของจริง
แต่เจ็บจริง
เวลาผู้ใหญ่เตือนตอนเด็กๆแบบ
ไม่แต่บางที
ใช่มันสงสัย
อันอันถ้ามาเล่าเรื่องนี้พี่เคยเป็นเหมือนกันแม่เคยบอกว่าอย่าเอามือเข้าไปจิ้มปลั๊กไฟ
จะดูด
นั่นแล้วเราก็จะทำอ่ะ
อ่ะคนต่อไป
อ่ะพอพี่ไปเล่าอย่างเงี้ยคือหนูก็นึกออกเลย
อ่ะยังไง
เป็น feel feel คล้ายๆกันคือหนูอ่ะที่บ้านหนูจะมีประตูเลื่อนเหล็กเป็นประตูแบบคั่นระหว่างห้องสองห้องใช่ไหมแล้วหนูคึกมากหนูอะชอบโหน
feel ตึกแถวลูกเป็นตึกแถว
ใช่ใช่ใช่แล้วหนูก็จับงี้เลยแล้วก็วู้เอาขายันไว้ที่พื้นตรงประตูวิวสักพักหนึ่งฟรึบ นี่เท้าหนูซึบอย่างนี้แล้วหนูก็แบบเจ็บมากแล้วหนูก็เลยไม่ได้มองมันเพราะหนูเจ็บมากใช่ปะหนูก็เดินไปสักพักหนึ่งใช่ปะแล้วหนูก็มองไปที่เท้าคือเล็บหนูหลุดเลยพี่ ก็คือเล่นอะไรไม่คิด
แต่ว่าเด็กๆทุกคนต้องมีอะไรแบบนี้
ซะหน่อย
พูดพอพูดปุ๊บฉันนึกของฉันได้ อยากแชร์เหมือนกันตอนโรงเรียนมันจะมีที่แบบบันไดใช่ไหมที่มันเป็นแบบราวจับเคยเคยเล่นปะที่แบบเอาตูดสไลด์ ชั้นสองไม่เป็นไรหรอกมั้ง
จะบอกนะว่าหล่นลงไปเลยอ่ะ
กิน มันก็ไหลตอนแรกมันก็ไหลลงไปแบบปึ๊บแล้วเอ็นเอ็นหนักเพราะตัวตอนนั้นเราก็น้ำหนักเยอะแล้วแล้วปุ้งปุ้งตรงนี้เลยหัวโนตอนนี้ไม่ขึ้น
จริงปะเนี่ย
จริงตอนเด็กเล่นไม่คิด
ถ้ามาวันนี้หนูก็นึกออกคือเมื่อก่อนตอนเด็กค่ะเป็น feel แบบว่าเราชอบเล่นกระโดดยางแต่เราไม่มีเพื่อนแต่เรานั่งถักยางเองใช่ไหมคะแล้วบ้านหนูเป็น feel มันนี้แหละหนูก็
แกผูกเหรอ
ข้างหนึ่งผูกไว้กับประตูอีกข้างหนึ่งผูกไว้กับพัดลม
เฮ้ย
แล้วก็เป็นโซฟาอย่างนี้ใช่ไหมคะกับโต๊ะหน้าทีวีหนูก็ปีนขึ้นโต๊ะหน้าทีวีเพื่อที่จะกระโดดลงโซฟาแต่ก้าวไม่พ้น แล้วก็พัดลมคว่ำประตูก็หลุดออกมาแล้วหนูก็แบบว่าใครไม่รู้ทำอ่ะแม่ แล้วพัดลมแบบตกลงมาชนิดที่ว่าใบพัดแตก นี่คือแบบว่าโอ้โอเค
เล่นไม่คิด
ซึ่งตอนนี้แม่รู้แล้ว
วันนี้แม่รู้แล้วดูเนี่ย
เออ
หนูปั่นจักรยานสองล้อไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยเก่งแล้วแม่ก็บอกว่าอย่าไม่ต้องไปปั่นคนเดียวอย่าเพิ่งไปคนเดียวแล้วหนูก็แบบเออวันนั้นก็แบบคึกซ่าไงหนูก็เลยปั่นไปสรุปหนูแหกตกคลองค่ะ
ตกคลองตกคลองเลยเหรอพี่
เพราะว่าบ้านหนูอะ
อันนี้อายุเท่าไหร่ลูก
แบบเด็กๆหกขวบเลยค่ะ เพราะว่าหนูอยู่เชียงใหม่แล้วอยู่เป็นบ้านแบบบ้านสวน
อ๋อที่เชียงใหม่
ใช่แล้วหนูก็แบบปั่นไปปุ๊บแล้วมันเซแล้วก็แฉลบตกคลองไปเลย
แล้วพี่รอดมาได้ยังไง
มันไม่ลึกมากไง
กว่าจะกลายเป็นศิลปินก็จะมีเรื่องราวอะไรแบบนี้
ต้องหอบจักรยานขึ้นมา
อ๋อแต่ไม่มีคนช่วยด้วย
ไม่มี เป็นประสบการณ์
เข้าใจความรู้สึกไหม
เอาจริงเวลาเราทำอะไรผิดพลาดอย่างนี้เราจะไม่ให้ใครช่วยนะมันแบบ
มันมันจะ
ดูอาย
อาย
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ใช่บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่จริง
เจ็บ
อ่ะคนสุดท้ายยังไงลูกสาว
หนูเป็นเด็กดีเมื่อก่อนไม่มีเรื่องเล่า
ความรักความรัก
เดี๋ยวนะ
หมดนะ
แล้วเรา
หรือมีเรื่องอะไรที่แบบว่าอยู่กับเพื่อนๆในวงไหมที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราเล่นอะไรกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พวกพวกเราเป็นเป็น
เด็กเรียบร้อย
ตอบดีตอบดีตอบดีมาก
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้ศิลปินคะวงอื่นมาเล่าแล้วกัน เดี๋ยวรอบหน้ามาถาม PERSES ว่า
ว่า
วินเล่นเลยไม่คิดบ้าง
อุ๊ย
เผื่อได้คำตอบจะถามว่าคอนเซปต์เพลงไหนใครเป็นตัวแทนเล่าได้ไหมว่าคอนเซปต์เพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
เพลงนี้ก็จะเกี่ยวกับเหมือนแบบคนที่คิดไปไกลกว่าคำว่าเพื่อนนะคะ เหมือนแบบอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเป็นคนพิเศษ แต่ที่จริงแล้วอ่ะเราไม่รู้ว่าเขาแค่ friendly หรือว่าเขารู้สึกอะไรกับเราจริงๆเราก็เลยต้องมาแบบนั่งแบบคิดมากว่าแบบเอ๊ะ แบบเธอรู้สึกยังไง
มาวุ่นมาวุ่นมาวุ่นใจ
จะทำให้เรารู้สึกแบบว่าไอ้นี่ใช่ไหมคิดไปไกลเออหวั่นไหวแล้วทำไมถึงเป็นฟอร์ดใครเป็นคน request ไหมหรือมี list จากพี่ทีมงานหรือว่ายังไง
โอ้
เอ่อ
เอาความจริงเลยปะคะ
ความจริงเลยอยากรู้
ความจริง
คือว่าพี่ฟอร์ดเป็นพระเอก เอ็ม วี วันที่ถ่าย
ใช่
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 ทุกคน
เซอร์ไพรส์
นี่คิดว่าทำไมเขาถึงไม่บอกอ่ะเพราะอยากให้เราแบบเซอร์ไพรส์หรือให้เราเขินจริงอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่แต่ว่า
ไม่ให้เราเตรียมตัวอะไรเงี้ย
พวกเรา อะแอบไปรู้มาประมาณวันก่อน เพราะว่าเขาส่งเหมือนแบบเป็น
Breakdown มาให้
breakdown มาให้แล้วเราแอบเห็นแบบเท็กซ์ว่าพี่ฟอสเปลี่ยนชุดตอนเวลานี้
เราก็เลย search กันว่า
เริ่มเลย
ฟอร์ดที่เป็นดาราบ้าง
โอ้พี่ฟอสคนนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วเจอฟอร์ดแบบมีความประทับใจอะไรกับพี่เขาไหม
พี่เขาตลก
ใช่ตลก
คือแบบว่าไม่รู้ว่าตลกเพราะว่าเขาตลกหรือเพราะพวกหนูคิดว่าเขาตลก คือเหมือนแบบว่าพวกหนูพูดมากกันใช่ไหมคะก็จะเป็น feel ว่าแบบอย่างซีนที่ถ่ายรวมกันเนี้ยก็จะเป็น feel แบบนั่งนั่งเมาส์กันจริง ๆอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็จะแบบ
อยากร่วมด้วย
คือหนูอะต้องจับมือใช่ป่ะ แล้วพี่ฟอร์ก็ต้องจึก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 อย่างงี้ แล้วหนูอะหนูก็คือเขาบอกว่าอะกล้องมันจะถ่ายไปที่หนูใช่ไหม แล้วเขาบอกให้มองหน้าพี่ฟอร์แล้วทำเป็นเขิน แล้วหนูอะหนู acting ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ หนูก็เลยอยู่อย่างเงี้ย แล้วเพื่อนเขาก็ขำกันอะ
อ๋อ
ใช่เพื่อนแซว
พี่ฟอสก็อยู่ตอนที่เรา close up ถ่าย
ใช่
ตอนที่เล่นในเกมไอ้เนี่ย
เล่นจริงเลย
ตอนนั้นหนูหลุดขำบ่อยมากจนพี่ฟอร์ดอะจนหนูบอกพี่ฟอร์ดหันไปได้ปะพี่ฟอร์ดก็เลยอย่างเงี้ย
แต่ตอนเพื่อนอยู่แล้วมันเขินนะ
ใช่เขิน
ยังไงอะตอมเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศที่แบบเราปิดตา งับปลา
มืดมากตอนนั้นหนูไม่เห็นอะไรเลยแล้วบอกบอกจริงๆว่าเขินมากๆ เพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบมันระยะเท่าไหนถึงตรงไหนแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแบบ สนุกเพราะเพื่อนๆช่วยบิวแบบ
มากข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยว้าวหนูอยากให้พี่มาอยู่ตรงนั้นอะ
จริงเหรอ
ถ้าทุกคนกลับไปดู เอ็ม วี อีกรอบหนึ่งซีนของพี่อะตอมจะเห็นข้างหลังก็คือ react จริงไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไรเลยคือของจริงหมด
แล้วไม่รู้เลยค่ะว่าเขากด action ตอนไหนเพราะเราอยู่เงี้ย
ไม่ปล่อย behind ออกมาให้ดูไหม
เฮ้ยหนูว่ามี
มีค่ะเออแล้วเราไปดูกันได้มันจะมีจังหวะที่เชียร์ทักพี่ฟอร์ดด้วยจังหวะอะไร
มันคืออันนี้คือเป็น first impression เลยคือตอนแรกอะหนูไม่เคยเจอพี่ฟอร์ดมาก่อนใช่ไหมแล้วพอหนูเจอพี่เขาเดินสวนกันตอนที่กำลังพี่ฟอร์ดเพิ่งถ่ายซีซอนยาเสร็จเดินสวนกันแล้วหนูก็อ๋อสวัสดีค่ะแล้วหนูก็บอกว่า เชียร์นะคะคือแนะนำตัวเชียร์นะคะอย่างงี้แล้วพี่ฟอร์ดอ่ะก็หันไปถามพี่ช่างแต่งหน้าว่าผมแข่งอะไรอยู่พี่ แล้วเขาก็เลยหันมาถาม
อ๋อเชียร์นะคะ
เขาหันมาถามว่าอ้าวแล้วแล้วหนูชื่ออะไรหนูบอกอ๋อหนูชื่อเชียร์นะคะ
เชียร์นะคะ
เขาบอกอ๋อ
โอเค อ่ะลองเพลงนี้สดโชว์พี่หน่อยได้ไหม
เล่นอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดไง การไปไกลกว่าเพื่อนกันพูดอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดทุกคำก็มันรู้สึกแล้วไง
ว้าวมี challenge ไหมเนี่ยเพลงเนี้ย
มีแน่นอน
มาสอนสอนดีกว่าสอนดีกว่า
มันจะเป็นเล่นอะไรไต่คอ
ไต่ลูกกระเดื่องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เล่นอะไรแล้วก็ไม่คิดชี้ที่หัวแต่ว่าฉันคิดตึกตึกง่ายอีกมือหนึ่งแล้วก็เกินไปไกลกว่าเพื่อน
เพื่อน
กัน
เกินไปไกลกว่าเพื่อนกัน
เออแล้วก็พูดอะไรไหมคิดเป็นนิ้วโป้งชี้ที่หัวแต่ฉันคิด
แต่ฉันคิด
ทุกคำแล้วก็ก็มันรู้สึก
feel แบบถอดเสื้อทีละข้าง
ว้าย
ได้เลย
เออแล้วไง
เออประมาณนี้ดีใจนะเอาจริงคือตั้งแต่ T-Pop กลับมารุ่งเรืองเนี่ยได้เต้นทุกวันเลย แล้วรู้สึกเหมือนได้ได้ลงคอร์สเรียน
เปลี่ยนครูไปเรื่อย
ๆใช่จริงๆอ่ะมาลองพร้อมกัน
อ่ะ
หนึ่งสองไป
เล่นอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดไง
เกินไปไกลกว่าเพื่อนกัน
พูดอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดทุกคำก็มันรู้สึกแล้วไง
เออดีนะ ดีนะเด็กๆเต้นดีมากเลย ก่อนลาฉันขอดูอีกหนึ่งรอบได้ไหมทั้งนั้น
ได้
หนูก็อยากดูเป็นเพื่อน
ตอนแรกคิดว่าเวทมนต์
เหมือนนะคล้าย
ๆเหมือนเวทมนต์ โอ้โหอันนี้คือเปิดจะแบบ
ตรงใจเป๊ะเลย
ซีนพระเจ้า
หนูเป็นคนหมุนกล้องกันเอง
เอาเหรอ
น่ารักเกินอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นแมวด้วยอะแบบคือแบบนึกว่าเป็นแบบเวทมนต์
อ๋อเป็นน้องแมวที่เป็นคน
นี่เวท
แต่แต่งหน้าทำผมดีนะเนี่ยใครเป็นช่างอ่ะเออพี่ฟอร์ดอ่ะหนูด้วย แต่งหน้าทำผม
เป็นเลิศนะคือแบบ เปียโนที่มีเป็นแบบใส่ตา
อ๋อ ฉากเลิศมาก มันแบบครีเอทีฟ
หิวเลย
ภาพอ่ะแม่
ที่ทำให้ฉันคิดมาก
งานภาพ
เขาเอากล้องใส่ไมโครเวฟยังไงอะ
เขาเขาแกะไมโครเวฟออกเลย
อ้าว
จากไมโครเวฟออก
โอ้
ชอบกันเธอรู้ไหมมันทำให้ฉัน
นี่กินแล้วค่ะพิซซ่า
ว้าว
เป็นนี่
อย่าพูดไป จะไม่ได้
ดูสายตาราคานี่เออเออ
เออถูก
แล้วแป้งไปติดในตรงนั้นนะคะ
แหมยังไงคะล่ะ
นวดไง
อ๋อเป็นทัวร์แด
เกินไปไกลกว่าเพื่อนกันพูดอะไรไม่คิด
กล้องมันติดอยู่กับขวด
ใช่เขาตั้งเป็นเสาอย่างนี้เลยแล้วผมก็นั่งหมุนกัน
แดงค่ะ
แดงค่ะเออนี่เรื่องแดง
ซึ่งปลา ไม่แล้วปลาที่เขาเอามาห้อยก็คือปลาจากข้างหลังนะ
เอาหรอมันแบนเนาะ
ตกใจอ่ะ
เอาละเอาละหนังสือไม่อ่านนะคะ อยากอ่านใจเธอดู
ไม่เขาจับ จับบุ๊ก จับบุ๊กอยู่ค่ะ
ถอดบุ๊ก
นั่นคือหัวใจ
อุ้ยแต่แรปนะเพลงนี้มาแรป
แรป
ฟังเพลงคนเดียวฟินฟิน
อันนี้เข้ามาได้ไงอ่ะ
มาส่ง
เอาจริงนะเลยจะไม่ไม่มิดนะสูงมาก
ไม่จริงๆแล้วมันมายาก
ว้าว
ฉันจะฟังเพลงวงร็อกอยู่นะ
เอาเหรอ เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
สวยมาก
หน้าเพื่อนคือเมามาก
โอ้โหเส้นเลือด ก็นี่ นี่ขนาดสัมผัสเบาๆนะ
เมามาก
เออเบาลงอีกรอบ นี่เด็กไปเลยอ่ะ
จริงหมด แซวจริงแซวจริง
สวยเนาะ ชอบชอบชุดนี้มากเลย
ไม่รู้หนูก็ชอบชุดนี้เหมือนกัน
ก็แต่คือสไตล์เธอเลยนะชุดชุดเนี้ยเหมือนเพลงสอง
คิวคิวคิว
ชุดตอมน่ารักอ่ะ
แต่ costume นี่แอบเซ็กซี่นะแบบเซ็กซี่เบาๆเนาะ
เออ นี่
challenge challenge
โอ้ย สลิดแบบ
วันนี้หล่อมาก
แอบมอง
วันนี้หล่อมากของเมื่อกี้
สรุปคิดกับใครคะ
ยากพูดยาก
เออหินน่ะ
เขาไม่บอกเขาไม่บอก
เพลงพอ เพลงพอเพลงพอ
ติดสุย ไปตึกตักตึกตักร้อย
อ่าเต้นใจเต้นพอใครอ่า มาเดาสิ
น่ารักมากตอนสุดท้าย
แล้วคือเขาคิดว่าใครอ่ะ
เขาไม่เฉลยให้เรา
ไม่เฉลยหรอถ้าไปไปดูกันเองว่า
หรือว่ามันจะ to be continued
ใครทำให้ใจเต้น ว้าว ธารารู้อะไร
พูดอะไรอ่ะ
เอาจริงพี่ก็รู้
เฮ้ย
ฟอร์ดอะ
ทำไมคะ
พี่ก็รู้ว่าเขาคิดใครใช่พี่เห็นเขาจับอะไรไหมล่ะ
อืม
จริงเหรอพี่
มันมีเฉลยอยู่ข้างในนั้นอ้าวพวกหนูไม่เห็นหรอ ตายแล้วพี่ยังไม่เห็นไหมเห็น
ไม่ใช่
พี่โบแกล้งแน่
ใช่ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ได้ยินอยู่เมื่อกี้ได้ยินอยู่
ใช่หรอ
เห็นไหมเขาจับอะไรอยู่
จับอะไรคะ
สิ่งที่เขาจับอยู่นั่นแหละเขาคิดถึงสิ่งนั้น
กระจก
จับอะไรอ๋อหนังสือเหรอคะ
ใช่อืม
ฮะเขารักการอ่านเหรอคะ เขาใจสั่นกับหนังสือเหรอคะ
คือ ว่างๆลองเดินลงไปชั้นข้างล่างดูป่ะ
ฟอร์ดบุ๊ก
อ๋อ พี่ไม่ได้พูด
แย่แย่
พี่ไม่ได้พูดพี่ไม่ได้พูด
เอางี้เอางี้มันเป็นมันมา challenge กันดีกว่าคุณผู้ชมว่าในพระเอก เอ็ม วี อ่ะใจเต้นเพราะใครอ่า
ตัวเลือกก็คือเป็นน้องๆห้าคนนี้
อ่ะอย่างปลายฟ้ายืนอ่านหนังสือ
เออ
ใจเต้นยังหรือว่าเชียร์สัมผัสมือเออธาราทำพิซซ่า
เออ
อ่าอะตอม
ทำอะไร
ป่า อะตอมอยู่ในความมืดอะตอมอยู่ในความมืด
อาจจะเต้นเพราะว่า
เออมันจะตื่นเต้นหรือเปล่า
อาจจะลุ้นก็ได้
หรือ Sonya ฟังเพลงร็อก มีแจกอะไรไหมคะ
วันนี้แจกเป็นสามารถเข้ามาดูคลิปเราได้ แจกทำไม คนดูถามว่าแจกทำไม
แล้วก็ให้ร่วมสนุกให้ฝาก keyword ไว้พิมพ์มาหนึ่งคำเผื่อไว้เป็นคำให้น้องๆไปเล่น
เออเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายรับสายกับน้องแล้วแหละอืมต้องหาแบบหาวันเวลาไปถ่ายได้ไหมล่ะ
มาเลยพี่หนูพร้อมแล้ว
เออ
พร้อมแล้ว
ระหว่างนี้ก็ make friend เราใช่ไหม
เออ make friend ไปเรื่อยๆ
อ๋อตอนคุยจะได้ไม่เขินไง
ใช่ถูก
เอางี้ครั้งครั้งหน้ามาไปหา contact พี่ฟอสไหมโทรหาพี่ฟอสหน่อยเพราะว่าพี่ฟอสเขาเป็นตำนานตำนานที่คนโทรไปแล้วก็เขาทำได้ทุกคน
อุ้ยเล่นเกมเก่ง
อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆวง VIIS มากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไป challenge ใน TikTok กันดีกว่าเด็กๆเนาะอ่ะก็ไปฟังเพลงนี้ได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะลูกสาว
ก็สามารถฟังเพลงนี้ได้นะคะที่ YouTube Genius underscore official ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ผ่านโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม VIIS Official ค่ะ
เออ เลิศฝากลูกสาวทั้งห้าคนด้วยเนาะก็ไปฟังเพลงของน้องกันได้ที่ account ของ Genius บอกเลยว่าเพลงเพราะเพลงนี้เพราะขึ้นเพราะขึ้นทุกทุกเพลงเลย แล้วซิงเกิลต่อไปล่ะ จะมีเร็วๆนี้ไหม
เฮ้ยทำไมเหมือน
เราเพิ่ง reaction เพลงสามเองนะพี่
อันนี้ก็ไม่
แต่ค่ายนี้เพลงมาแบบปกติจะถี่แบบประมาณเดือนครึ่งอันนี้ปะสองเดือน
ประมาณนั้นละมั้งคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าสงกรานต์จะมี comeback หรือเปล่า เอามีแล้วแหละเยอะโอเคอ่ะไปทุกคน bye bye นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Happy.
อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ